ปล่อยให้สังคมตามล่าเอ้ย
เออ
พูดว่าตามล่าก็ไม่ได้โถ่เอ้ย
ไม่ได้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 เออ
มีที่ไหนละสังคมตามล่าตามหาแล้วกัน
ตามหาแล้วกัน
เออตามหาว่าพูดถึงใครกันแน่อยู่หลายวันนะครับผมคุณบุญสินเนี่ยก็ไปออกรายการคมชัดลึกของทางเนชั่นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชมฮะ
โอ้ยฮือฮามากฮือฮา
ครับ
คือฮาสุดๆเลย
มาก
แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับว่าคำสั่งหยุดยิงไม่หยุดยิงช่วงแรกเราก็ไม่อยากจะย้อนกลับไปมากมายมันผ่านมานานมากแล้วอ้าวแต่ตรงนั้นไปเล่านะ
เออตรงนั้นนี่คือหรือว่า
เออเออ
แหมจะ
หรือว่าตรงนั้นมีมี live audience
จะจะให้ข้ามๆไปซะอย่างนั้น
เออ
โอ้เล่าหล่อเลยอ่ะ
เอ้ยมีแบบ
เออ
โอ้โห
เสียงเฮขึ้นมามันก็เลยแบบใช่ป่ะมัน
โอ้โห
มันบิวอัพไง
มันบิวอัพเหรอ
บิวมันบิวอ่ะ
มันบิวอัพไง
เออแต่พออันนี้คืออยู่ในสตูดิโอ
มีพิธีกรกับตากล้อง
เออเหลือแต่ตากล้อง
ไม่คือ คือมันหลายวันแล้วไง
อ๋อหลายวันแล้วด้วย
อ๋อ อ๋อหลายวันแล้วก็เลยแบบ
อ๋อครับผม
โอเคคำสั่งหยุดยิงไม่หยุดยิงชุดแรกๆเนี่ยเราก็ไม่อยากย้อนกลับไปมากมายมันผ่านมานานมากแล้วแต่ตอนนั้นเล่าเองอะนะ
อะไรวะ
เออแล้วก็บอกแบบนี้ว่าเป็นเรื่องของการหารือปกติปกติทั่วไป
เอ้า
ซึ่ง ซึ่ง ไม่ได้เป็นคำสั่งอะไร ผู้บังคับบัญชาทุกระดับทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีที่สุดแล้วก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดของข้อมูลต่างๆ
เอ้า เออ
ตัวผมเองก็ไม่อยากพูดย้อนกลับไปผู้บัญชาการ ก็ไม่ได้สั่งการให้หยุด
เอ้า
ไม่เป็นคำสั่ง
เอ้า
ขอไม่พูดถึง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ก่อนหน้านั้นนะเขาอยากให้หยุด
คุณต้องไปดูคลิปอันนั้นน่ะคือ
ผมขอไม่หยุดครับเพราะผมสตาร์ทแล้ว
เล่าซะแบบว่ามันมากเลย
เออ ผมไม่หยุดครับ
ครับ
ผมต่อรองหลายวันนะบวกลบคูณหารเขาบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหม
อืม
ผมบอกไม่ได้ผมต้องไปต่อ
เออ
ผมเข้าเกียร์หนึ่งแล้ว
เออโอเคจบตรงนั้นคำสั่งหยุดยิงไม่หยุดยิงช่วงแรกเราก็ไม่อยากจะย้อนกลับไปมากมายมันผ่านมานานมากแล้วเป็นเรื่องของการหารือปกติทั่วๆไปซึ่งไม่ได้เป็นคำสั่งอะไรผู้บังคับบัญชาทุกระดับทำหน้าที่ตัวเองได้อย่างดีที่สุดแล้วก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดของข้อมูลต่างๆตัวผมเองก็ไม่อยากพูดย้อนกลับไปผู้บัญชาการก็ไม่ได้สั่งการให้หยุดไม่เป็นคำสั่งขอไม่พูดถึง
เดี๋ยวนะเขาไปตั้งหลักใหม่ครับถ้าผมหยุดผมก็ต้องออกมาพูดว่าใครสั่งให้หยุดแล้วเขาจะอยู่ไม่ได้ครับเพราะว่าผมจะเอาแผ่นดินคืนแล้วคุณมาหยุดเนี่ยนั่นคือโทษประหารคุณเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งไม่ได้เป็นคำสั่งอะไรผู้บังคับบัญชาทุกระดับทำหน้าที่ตัวเองอย่างดีที่สุดแล้วก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดของข้อมูลต่างๆตัวผมเองก็ไม่อยากพูดย้อนกลับไปผู้บัญชาก็ไม่ได้สั่งการให้หยุดไม่เป็นคำสั่งขอไม่พูดถึง เหมือนกับกูกับมึงเมาส์ใน food court ไงเพื่อนเฮ้ยเออ
ตอน
ต้อง food court ด้วยนะ
ตอนนั้น ตอนนั้นกูก็พูดอย่างนะเออเออ
เออ เออไปอีกทีนึงก็พูดอย่าง ว่าทำไมมึงไปทำอย่างนั้นตั้งแต่แรกมึงเล่าให้กูฟังสิ
<laughs> อ๋อสงสัยคิดว่าไอ้งานนั้นมันไม่มีการถ่ายทอดไม่มีการเก็บเทปมั้ง
อ๋อแล้วทำไมวันนั้นมึงดูบิวอัพจังวะ ทำไมมึงพูดเหมือนเรื่องมันใหญ่โตว่าวันนั้นนะฮะ
ก็เพราะว่ากูอ่ะ
ทำไมวะ
กูเข้าเกียร์หนึ่งแล้วไง
มึงเข้าเกียร์หนึ่ง
กูเข้าเกียร์หนึ่งแล้ว
กูเข้าใจเอ้ย
มึงเข้าใจไหมกูเข้าเกียร์หนึ่งแล้ว
กูเข้าใจว่าเกียร์หนึ่งแต่กูอะ
ไม่รู้เหรอว่ากูเกียร์หนึ่งแล้วเนี่ยกูเกียร์หนึ่งกุ๊ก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 เนี่ยเออ
เข้าใจแต่ว่า
ถ้ามึงหยุดเนี่ยนะ
เออ
ถ้ามึงหยุดนะมึงโทษประหารแล้วเข้าใจไหม
เออ เรียกเกียร์
กูขึ้นขึ้นขึ้นแล้วเนี่ยเออกูไปแล้วเนี่ยเออ
เกียร์หนึ่งกุ๊กกุ๊กกุ๊กมึงอะกูเข้าใจเลยนะว่ากระจกมึงก็คือหมุนลงเอาใช่ไหม
เออ โอ้ ย
กระจกมึงมาสไตล์หมุนลงใช่ไหม
เนี่ยแล้วมันตะโกนมาเนี่ยโอ้โหเนี่ยบอกให้หยุดเนี่ยกูหยุดไม่ได้
เออ โถกูเข้าใจว่ามึงเกียร์หนึ่งแต่มึงแก่แล้วกูว่ามึงดูลูฟี่เยอะไป ทำไมตอนที่มามาตอนหลังที่มาสัมภาษณ์ในคมชัดลึกมึงมึงไม่พูดเหมือนตอนที่มึงพูดหนักๆวันที่มึงพูดวันแรกวะ
ไม่อยากย้อน
อ๋อ
ทุกคนทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วแหละ
กูว่าถ้ามึงไม่อยากย้อนแบบนี้นะตอนที่มึงจะเดินทางมาหากูมึงย้อนกลับเข้าบ้านไปดีกว่า มึงย้อนกลับไปนั่งในบ้านมึงพูดไม่รู้เรื่องเลย
เออไม่อยากย้อน
ตอนนั้นพอเวลามึงมองลงมามึงเห็นสายตาป้าแม่ที่เขาปรบมือหัวเราะให้มึงมึงรู้สึกยังไง
อืมรักชาติ
มึงรักชาติ
อืม
แล้วตอนที่ไปอยู่คมชัดลึกมันไม่มีป้าแม่มึงก็เปลี่ยนไปเลยเหรอ
กูขอไม่พูด
โอเค โอเคกูเข้าใจแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันที่พูดก่อนเดินครับ
อ่าฟู้ดคอร์ทเออครับผม